เรามีควันหลงจากการแข่งขันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะครับเมื่อวานนี้อาจจะยังไม่ได้นำภาพมาฝากกันนะครับอย่างเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตหลายคนก็ตามเชียร์ แซนดี้ สตูวิกนะครับนักแข่งไทยในการแข่งขัน จี ที World Challenge Asia นะครับซึ่งการแข่งขันสนามที่สองนะครับซึ่งแข่งขันกันที่ญี่ปุ่นครับที่สนามซูซูกะอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเมื่อสุดสัปดาห์ ที่ผ่านมา
G T World Challenge Asia G T four class has also raced in the lead.
แซนดี้ สตู วิกนั้นมีปัญหา ตั้งแต่ในการ ฝึกซ้อมนะครับ
And uh, likewise, Sean Tong having to stand down as they've made one entry out of two.
มีไฟไหม้ ที่เครื่องยนต์ แล้วก็ไม่สามารถแข่งขันต่อได้ต้องมีการเปลี่ยน
But David Pun here in the uphill
teammate ของทีม
hairpin,
อีกด้วยนะครับ
roads tight climbs.
แล้วก็ ทำให้การแข่งขันในเรสแรกในวันเสาร์นั้น
It is a place you can overtake, and then you get back onto the power into the...
ต้องไปออก สตาร์ทเป็นอันดับสุดท้ายซึ่งผลการแข่งขันทั้งสอง
So
race ก็ต้องถือว่า ยัง
that car's gonna be worth seeing its lap times now
ทำ ผลงานได้ดีมี คะแนนติดมือทั้งสองสนามนะครับโดยใน
relative to the others.
race ที่หนึ่ง
Just out of this world. Second Mutant Capybara, Nick Foster first.
ทางแซนดี้นั้นเข้าอันดับที่ เจ็ดนะครับใน race ที่
The
สอง
road drives,
ซึ่งออกสตาร์ทอันดับหก
started to have more confidence to press on, including David Pun, learning about the Audi number twenty-two, the Audi Sport Team X-Works entry.
ไม่ต้องออก สตาร์ทท้าย สุดแต่ว่าก็ไป ประสบอุบัติเหตุ นะครับไป ใน จังหวะเข้าโค้ง นะครับ ก็ทำให้ไปจบในอันดับที่สิบแต่ก็มีคะแนนติดมือเช่นเดียวกันนะครับทำให้คะแนนสะสมของแซนดี้หลังจากที่ผ่านไป
The car. With Sandy Stuvik, though, as a quick is number twenty-two Audi, then David Pun goes across the line.
สอง สนามนี่มี ยี่สิบ เอ็ด คะแนนอยู่ในอันดับที่เก้า ของตารางคะแนน รวมของ
Great that car into the
จี ที World Challenge Asia นะครับ ใน
G T World Challenge Asia G T four class has also raced in the lead,
สังกัด Audi Sport Asia X-Works นั่นเองครับก็ เดี๋ยวต้องตามเชียร์
and uh, likewise Sean Tong having to stand down.
ในสนามต่อไป